Twenty-three hundred. Uh, one is therefore the perfect orchestra to Instituto Panda.
ชลธรคงยิ่งยงนะคะ เราด้วยค่ะเรียนเชิญค่ะ แล้วหลังจากถ่ายภาพเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อยากให้ทุกท่านนั้นยังคงอยู่กับเรานะคะ เพราะว่าเราจะมีการแสดงเล็กๆนำเสนอความสดใสน่ารักของเหล่าเด็กๆ เพื่อที่จะทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ ซึ่งพิธีเปิดของเรานะคะ จะอยู่ที่บริเวณริบบิ้นฝั่งนู้นนะคะฝั่งนู้นเลยอีกสักครู่เดียวเดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นเพราะฉะนั้นหญิงขออนุญาตนะคะท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่บริเวณริบบิ้นเนี่ยอาจจะต้องเคลียร์พื้นที่ให้พวกเราสักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อให้คณะผู้บริหารของเราได้ทำการตัดริบบิ้นเปิดนิทรรศการอย่างเป็นทางการแต่ว่าตอนนี้เราเปิดโอกาสให้ทุกท่านเนี่ยได้เข้ามาร่วมถ่ายภาพกันก่อนเลยนะคะ ระหว่างที่ถ่ายภาพขอฝากประชาสัมพันธ์ถึงกิจกรรมเวิร์กช็อปต่างๆ ที่ทุกท่านยังคงร่วมสนุกกับเราได้นะคะสำหรับแพนด้าที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ เราสามารถที่จะอุปการะเอาไปเลี้ยงหรือว่า adopt ได้ในตัวละตัวนึงนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาท สามารถมารับได้หลังวันที่ สิบ เมษายนค่ะ เอาไปเก็บไว้เป็นที่ระลึก หรืออยากได้ตัวเล็กๆเราก็มีกิจกรรม